โรงเรียนเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ โดยมีผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งหมดจำนวน ยี่สิบห้า คนครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับ ท่านบุญธรรมกล้าหาญ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านชัยวัฒน์ แสงทอง ท่านพุทธิธรบุญสุข และท่านทองสอนโพสี มีผู้ควบคุมวงโยธวาทิตและผู้สอนประกอบไปด้วย นายสลักเกียรติทองทัพ นายทศพรบุญทูล นางสาวสุภาวดี ประสบาน และนางสาวกุลจิราบุญสาครับ
Dejudom have all participants twenty-five persons, by male ten percent and female fifteen percent. Will compete in marching street parades in the Division two. The conductor, Miss Tamonwan Liptong. The performance of twenty twenty-three program, อีสานบ้านเฮา.